สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อยู่กับงานด่วนทั่วไทย by JOBBKK เช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เป็นสายงานธุรการและการจัดการทั่วไป เงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไป เปิดรับสมัครตั้งแต่วุฒิปวช ถึงป.ตรี ใครที่สนใจงานด้านธุรการต้องสมัครด่วนเลยนะคะ จะมีตำแหน่งอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ 1. บริษัทเกรฮาวด์คาเฟ่จำกัด รับสมัครเจ้าหน้าที่ธุรการแผนกซ่อมบำรุง ปฏิบัติงานกรุงเทพ รายได้ 18,000 ถึง 24,000 บาท วุฒิป.ตรีค่ะ 2. Rachada Chemicals รับสมัครธุรการขายและประสานงานลูกค้า ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตยานนาวา รายได้ 20,000 ถึง 23,000 บาท วุฒิป.ตรี 3. บริษัทมหาจักรดีเวลลอปเมนต์จำกัด รับสมัครเจ้าหน้าที่ธุรการสัญญาจ้าง 6 เดือน ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตวัฒนา รายได้ 15,000 ถึง 18,000 บาท วุฒิปวช ถึงป.ตรี ยินดีรับนักศึกษาจบใหม่ค่ะ 4. บริษัทบีทโพเทนเชียลจำกัด รับสมัครเจ้าหน้าที่ประสานโครงการ ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตยานนาวา รายได้ 15,000 ถึง 20,000 บาท วุฒิป.ตรี 5. Wise and Rich จำกัด รับสมัครธุรการประสานงานทั่วไป ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตบางเขน รายได้ 15,000 ถึง 20,000 บาท วุฒิปวช ถึงป.ตรี สามารถใช้ภาษาจีนได้ดี ยินดีรับนักศึกษาจบใหม่ค่ะ 6. บริษัท JSP Property จำกัดมหาชน รับสมัครเจ้าหน้าที่บริหารนิติบุคคล ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตบางขุนเทียน รายได้ 15,000 ถึง 23,000 บาท วุฒิปวส ถึงป.ตรี ยินดีรับนักศึกษาจบใหม่ 7. บริษัทศรีกรุงกรุ๊ปจำกัด รับสมัครพนักงานธุรการประสานงานทั่วไป ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตบางเขน รายได้ 15,000 ถึง 20,000 บาท วุฒิป.ตรี 8. บริษัทบีนี้จำกัด รับสมัครเจ้าหน้าที่ประสานงานฝ่ายฝึกอบรม ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตจตุจักร รายได้ 15,000 ถึง 20,000 บาท วุฒิปวส ถึงป.ตรี 9. พรศิวลีวิศวกรรมจำกัด รับสมัครเจ้าหน้าที่ธุรการจัดซื้อ ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตบางแค รายได้ 15,000 ถึง 20,000 บาท วุฒิป.ตรี และ 10. FN จำกัด รับสมัครเจ้าหน้าที่ธุรการฝ่ายขาย ปฏิบัติงานกรุงเทพ รายได้ 15,000 ถึง 16,000 บาท วุฒิปวส ถึงป.ตรีค่ะ ทุกท่านสามารถดูประกาศงานเพิ่มเติม และสมัครงานออนไลน์ได้ ตามลิงก์ที่แนบอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ แต่ถ้ายังไม่มีเรซูเม่สมัครงาน สามารถสมัครกับ JOBBKK ได้ ตามลิงก์ที่แนบด้านล่างเช่นกัน ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ และสำหรับใครที่ต้องการงานด่วน พร้อมสัมภาษณ์และเริ่มงานได้ทันที อย่าลืมกดปุ่มต้องการงานด่วนในหน้าเรซูเม่ที่คุณสมัครกับ JOBBKK ด้วยนะคะ เพราะหลังจากกดปุ่มนี้แล้ว เรซูเม่ของคุณจะมีสถานะต้องการงานด่วน ซึ่งจะทำให้ผู้ประกอบการเห็นถึงความพร้อมในการสัมภาษณ์และเริ่มงานได้ทันที ช่วยเพิ่มโอกาสให้คุณได้งานเร็วขึ้น เพราะจากสถิติแล้ว ผู้ประกอบการมีความต้องการผู้สมัครที่พร้อมสัมภาษณ์และพร้อมเริ่มงานได้ทันที สูงถึงร้อยละ 95 เลยทีเดียวค่ะ แต่สถานะต้องการงานด่วนจะมีอายุ 7 วันเท่านั้น คุณสามารถกลับมากดสถานะต้องการงานด่วนได้อีกครั้ง หลังจากหมดอายุนะคะ สามารถติดตามงานด่วนทั่วไทย by JOBBKK ได้ทาง YouTube jobbkk.com ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ และถ้าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเราได้ทาง Facebook Fanpage jobbkk.com หรือ Line Official @jobbkk.com อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ